ค่ะผู้ช่อง Nonny.com อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแจ้งข่าวสำคัญ ตอนนี้นะคะเรากำลังอัดคลิปอยู่เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายทอดสดนะคะอยู่ใน Instagram นะคะนี่เลย ทอดำ เห็นภาพซ้อนอาจจะงงหน่อยเนาะ ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายทอดสดอยู่ใน Instagram นะคะ คือวันนี้นะคะเราก็ บอกทำไมว่าถ่ายทอดสดน่ารักฮัลโหลโอเคก็ วันนี้นะคะเราจะมาแจ้งข่าวเรื่องไลน์กันอีกแล้วนะคะก็คือว่าปัญหานะคะที่เจอบ่อยมากแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ ก็ คือไลน์นะคะเราเข้าเยอะมากๆเลยนะคะก็คือว่าเราได้สร้างไลน์ขึ้นมาเพราะว่าไลน์อันอีกอันนึงมันเพื่อนเต็มนะคะแล้วก็ มันจะมี 80% เป็นคนที่คุยเล่นนะคะแล้วก็ 20% เป็นคนที่สั่งสินค้าค่ะคือแบบ ส่วนใหญ่ก็จะถามว่าอยู่ป.อะไรเรียนที่ไหนคือคำถามจะเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้สั่งของแบบบางคนก็ถามว่าขอไลน์คุยเล่นหน่อยค่ะคือไม่ได้อยากจะสั่งของแต่ว่าอยากมาคุยกับ Nonny.com จมูกมันมันมากเลย ก็ เราได้ตอบสนองความต้องการของคุณแล้วค่ะภายในนี้กดหนึ่งไม่ใช่ <laughs> ก็ เราได้สร้างไลน์ขึ้นมานะคะเป็นไลน์สำหรับคุยเล่นนะคะแล้วก็เป็นไลน์สำหรับสั่งสินค้านะคะ สำหรับคนที่รู้ตัวนะคะว่าไม่ได้จะสั่งสินค้าแต่ว่าอยากคุยกับ Nonny.com ก็ให้ทักไลน์นี้เลยเดี๋ยวเราจะทิ้ง ID ไลน์ไว้นะคะไว้ที่ชื่อคลิปงงไหมพูดอะไรเนี่ยฮะ ก็คือง่ายๆคนที่ไม่อยากจะ สั่งของแต่อยากคุยเล่น ทักไลน์ชื่อคลิปนะคะแล้วก็สามารถถามคำถามสามารถคุยเล่นได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าคนที่จะสั่งของจริงๆนะคะค่อยทักไลน์อีกไลน์หนึ่งนะคะ @cuy2507b นะคะเป็นไลน์สำหรับสั่งของ @cuy2507b เป็นไลน์สำหรับสั่งของนะคะส่วนไลน์คุยเล่นนะคะเราเพิ่งเปิดไลน์ขึ้นมาเลยนะคะ ก็เราไลฟ์สดใน IG นะคะหลายๆคนก็อาจจะในคนที่ดูใน IG นะคะก็จะรู้นะคะว่า เราเพิ่งตั้งไลน์ขึ้นมานะคะ นี่นะคะก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า ID ไลน์อะไรเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ชื่อคลิปแล้วก็ตรงลิงก์แล้วก็ให้ลิงก์ตรง description กับตรงใต้คอมเมนต์นะคะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลย ID ไลน์ตามนี้เลยนะคะ สำหรับคนที่จะคุยเล่นนะคะทักไลน์มาคุยเล่นก็ @ini3937k นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ค่ะก็สำหรับ คือทักมาได้ปกติเลยนะคะแล้วก็จะแบบ ทักมาทั่วไปเลยนะคะ โอเคค่ะก็มาแค่นี้นะคะมาแจ้งข่าวเท่านี้นะคะ เข้าใจกันเนาะแล้วก็สำหรับไลน์ที่สั่งของนะคะงดคุยเล่นงดคุยเล่นเด็ดขาดค่ะเพราะว่าจะขอแค่คนสั่งของเพราะว่าแบบบางทีก็ตอบไม่ทันนะคะแล้วก็มีแต่คนคุยเล่นใช่ปะล่ะแล้วคนที่จะสั่งของจริงๆแล้วก็โอนเงินจริงๆก็ ตอบช้าค่ะก็เลยไลน์คุยเล่นตามชื่อคลิปนี้เลยนะคะอย่าลืมไปแอดมาคุยเล่นกันด้วยนะคะบ๊ายบาย